อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้คือแซะชา
แสเช้า
แซะชาออกมา
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้มีคนให้นะแต่เราทำไม่เป็น
ชาผู่เอ๋อบีเอาก็ได้ครับนิดเดียวแล้วแช่น้ำร้อน
เออโอ้ต้องทำอย่างนี้ด้วย
อ๋อตัวกรองอยู่ข้างบน
อันนี้คือเครื่องกรองค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการ
อะไร
เตรียม ชาอุ่น
เออผู่เอ๋อครับผู่เอ๋อ
ผู่เอ๋อ ชั่งน้ำหนักเท่าไหร่คะปริมาณที่ใช้
ถ้าเป็นพอร์ต12 กรัมค่ะ
ถ้าเป็น pot 12 กรัม
ใช่ค่ะ
หนึ่ง pot เนี่ยใช้น้ำเท่าไหร่คะ
ต่อรอบ อันนี้จะใช้ประมาณ150
แล้วต้องชงกี่รอบคะ
จริงๆถ้าสีน้ำประมาณสีน้ำก็เริ่มจางแล้วค่ะ
สี่น้ำก็ชาก็เริ่มจางแล้ว
พี่เห็นด้วย จ้าช่วยนั่งครับ นั่งเนี่ย แล้วก็จับปากกาจีนเขียนไป นั่นแหละว่า นั่นแหละว่า ไปรษณีย์เราไม่ใช้แล้วเดี๋ยวนี้
อันนี้คือเติมน้ำร้อน
อันนี้ล้างค่ะ
อ่อนล้างใบชาก่อน น้ำที่ใช้เป็นน้ำอุ่นหรือว่าเป็นน้ำธรรมดา
น้ำร้อนค่ะ
เป็นน้ำร้อนล้างชาก่อน
92 องศาขึ้นไปค่ะ
92 องศาขึ้นไปถ้าต่ำกว่านี้ใบชาจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่คายตัวค่ะ
อ๋อจะไม่คลายตัว เทน้ำทิ้งนะคะอันนี้เป็นการล้างใบชา อันนี้คือล้างถ้วยชาให้ร้อน
ใช่ ใช่
พันธุ์นี้คือพันธุ์ชาที่นี่เนี่ย
ใช่ค่ะเป็นเปิดดมได้ค่ะอันนั้นจะเป็นโรบัสต้า
เปิดดมได้ไหม มีตัวไหนที่เป็นตัวเบรนไหม
แม่จันใต้กับสังขบุรีแต่ถ้าชอบเข้มเลยก็คือจะเป็นโรบัสต้าสังขบุรี
โรบัสต้ามันดีตรงที่มันไม่เปรี้ยว แต่อีโทเปียนี่น่าจะเปรี้ยวจี๊ดนะมั้ง
ไม่เปรี้ยวมากค่ะลูกค้า
อ๋อ กลายเป็นยูนานเปรี้ยวกว่าเยอะเลยอะ
ยูนานจะเปรี้ยวกว่าค่ะ
อ๋อเป็นแม่เหล็ก
ใช่
เข้าใจ ปกติแช่กี่นาที
ถ้าพูเออถ้าปกติลูกค้าดื่มไหมคะพูเออ แนะนำ 30วิพอค่ะ
โอ้แพง เพราะมัน
แนะนำเพราะว่าพูเออจะขมค่ะ
แต่มันชุ่มคอไม่ใช่เหรอ
ถ้า ใช่ค่ะแต่ค่ะที่ปกติไม่ดื่มพู
อ๋อ
ได้นะ
ที่ต้องถ่ายตอนที่น้ำ
ถ้าเกินก็คือขมใช่
มันจะขม
กี่นาทีอันนี้กี่นาที
น่าจะเกินแล้วมั้งหนึ่ง 30 วิ เรื่องนี้คุยกันได้
อ้าวแล้วให้มันหยดอย่างนี้เลยคะ
ครับแค่นั้นแหละครับ
แล้วก็อ๋อ 1 นาทีแล้วเราก็
อ๋อถึง 30 วิแล้วเหรอ
เกินถึงแล้ว
อย่าเกิน 1 นาที
ไม่เป็นไรน้ำแรก ไม่ต้องแช่นานก็ได้
มันจะได้สี่น้ำ
อ๋อไม่ได้สีน้ำสี่รอบ
จริงๆชาไม่ถึงหรอกนะ
สี่รอบ
ไม่น่าถึงนะ
เขาบอกเมื่อกี้
ชาอ๋อไม่เราเติมน้ำร้อนได้10
ค่ะ
รอบแต่ปกติชาถ้าดมก็จะมีถ้วยให้ดมให้ต่างหาก
ต้องวนกันไหม
ลงคันให้ถูก
โรสพาย
กี่สาขาเนี่ย
ขมขมขมนิดหน่อยวะพี่ป๊อก
ผมใช่ไหม
ขมขมไปหน่อยหนึ่งอ่ะ
ต้องน้ำสอง
อันนี้คือโรสพาย
ไม่
เขาบอกว่าไส้ข้างในจะเป็นกุหลาบ
อันเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยกินเสร็จแล้วมันจะหวานทีหลัง
มันจะชุ่มคอใช่ครับนิดนึง
อืม
ข้างล่างเอาไว้ข้างล่าง
อันนี้น้ำร้อน
ถ้า
แต่ชาอร่อยนะกินเสร็จแล้วจะไม่ขมแล้ว
ถ้าเย็นๆอ่ะแล้ว ต้องกินกับขนมหรือเปล่ามันเลยไม่ขม
ชื่อชาอะไรนะคะอีกทีหนึ่ง
ด้วยปูเอ๋อครับว้ายลืม
ชื่อชาอะไรนะ
ปูเอ๋ออันนี้ปู
ปูเอ๋อภูเอ๋อ
พอพึ่งสระอู
ภูเอ๋อ
ผู้ผูเอ๋อปู
ผู้เอ๋อภูเอ๋อ
ปูเอ๋อ
โอ้ยทั้งเรียกยากเรียกเย็นดื่มกันค่ะ
มันเรียกว่าไงเนาะ พัว
ปูเอ๋อ
พัว
นี่สำเนียงจีนแท้
พัว
ผู้เอ๋อ
ๆก็แต่ว่า
อ่ะ
โอ้ย
แต่ทำไมปลาตัวนี้มันดูใหญ่เกินจริงอะเนี่ย
โอเค ภูเอ๋อ
นะ
เออใช่
หน้าเขาเล็กไง
เนาะ
น้ำสองไหม น้ำสองไหม
พยายามผสมไปหน่อยนึง ไปทับนั่นเดี๋ยวใส่น้ำร้อนแล้วมาหน่อยก็ได้
อันนี้น้ำสองก็จะ เบาลงหน่อยนึงไม่ขมมาก
ผสมกับของเดิมไปเลย
โอ้เขาบอกว่าทานกับขนมนะคะแครกเกอร์ไส้ข้างในจะเป็นชีสกับชาเขียวอร่อยมากค่ะ